50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
U.S. Marines stationed on high alert were given the order to invade the small but oil.
Just as they lay waste to our country, we shall lay waste to theirs.
You think this will stop the bloodshed?
Вы все все равно скоро сдохнете.
We need to take him alive.
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง brimytactical นะครับ และในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare นั่นเองนะครับผม เราจะกลับมาสานต่อให้จบนะครับ โอเค นี่คือภารกิจแรกของโซฟแม็กทาวิสนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมขออนุญาตไม่แปลเนื้อเรื่องนะครับ เรามาเน้นความสนุกความมันของตัวเกมกัน เราไม่เน้นเนื้อเรื่องนะครับ เอ้ย เราไม่ได้เน้นแปล ไม่ใช่เน้นเนื้อเรื่อง พูดผิด โอเค ภารกิจแรกของโซฟ เอาละ ทำตามที่เราฝึกฝนมา ลงไป กาดยิงก่อนเลย นี่ ตายดิครับ เอาละ reload ไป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  เช็ค เคลียร์ stage clear เฮ้ย คนเมา ลงไปนอนซะมึงอะ ทางเดินเคลียร์ นอนไป นอน นอน นอนดิ ยิงไม่ค่อยโดน แม่งเรือโคงเคงชิบหาย โอเคครับ โอเค ทีมของแก๊สลงมาแล้ว
Fan out.
เอาละเข้าประจำที่
3 meter spread.
ไปได้ คือผมจะตัดตาม mission นะครับ คลิปก็อาจจะสั้นยาวก็แล้วแต่ตัว mission มันนะครับ
Got two on the platform. I see 'em.
นะผมตัดตามนี้นะ คลิปอาจจะสั้นตาม mission ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม
Weapons free. Roger that.
โอเค มีลาดตระเวน2นายอยู่บนสะพานนะครับ
Tango down.
โอเค เพื่อนเก็บไปแล้ว
Target neutralized.
ซ้ายเก็บ โอเค SAS นี่คือทำงานเร็วมากนะครับ คือที่ผมต้องตัดช่วงที่มันเป็น ช่วงแรกๆที่เราฝึกซ้อมยิงปืนออก
We've got company.
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาว แล้วก็
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
กัน
Copy. Engaging.
แบบว่าเดี๋ยวคอมมันค้างนะครับ
Bravo 6, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10.
โอเค
Copy, Hammer. Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me. Roger that.
มาครับ มา เข้าประจำที่
I like to keep this for close encounters. Too right, mate. On my mark, go.
ไป
Check your corners.
เช็ค เคลียร์
Move.
ไปดิกัปตัน โอ้โห มันยืน บัง
Check those corners. Clear left.
เช็ค ซ้ายเคลียร์
Clear right.
ขวาเคลียร์
Hallway, clear.
ข้างล่างเคลียร์
Move up. Stairs, clear. Movement right.
stage เคลียร์ ทางเดินเคลียร์ไหม เอ้ย ติดเลยวะ เฮ้ย ทางเดินข้างหน้า ใครเล่นอะไรวะ FiveM ไอเวฟเล่น FiveM เพื่อนเล่น FiveM ครับผม เฮ้ย reload โอเค ขวาตัวนึง เคลียร์ เฮ้ย ยังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์ โอ เค
Tango down. Hallway, clear.
ข้าศึกร่วง เอาละ ทางเดินเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ โอเค
Check your corners.
ขวาเช็ค
Move up.
ซ้ายเช็ค เคลียร์ reload เอาละ stack up หน้าประตู
Stand by, on my go. Standing by.
อุ้ย แม่งยิงขึ้นมาเฉียดหน้าเพื่อนว่ะ
Flashbang out.
Flashbang นำโอเค
Go.
ไปได้ ไปเลย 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 เข้าไปเลยเพื่อน เข้าไปเลย เข้าไปเลยแก๊ส ข้าศึกหน่อยวะ ข้างล่าง ข้างล่าง
Catwalk clear. Got you covered.
เคลียร์
Move up.
โอเค ลงข้างล่างครับ โอ้ย เพื่อนแม่งก็ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ มา
Squad on me.
ตามมาทหาร Squad on me แปลว่าตามมานะครับ
Forward area clear. No tangos in sight. Move up.
โอเค
Keep it tight.
ขวา เคลียร์
Zero movement.
ใช้สายอาร์มดีกว่า เช็คเคลียร์
Gaz, right side. I'm on it.
แก๊สไปทางซ้าย รับทราบ
Looks quiet. Stay frosty.
จับตาดูให้ดี พวกมันอาจจะซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่ง
No tangos in sight. Stack up.
เอาละ stack up หน้าประตู โอเคครับ มา ครับ
Ready, sir. Go.
ไป
Clear left. Clear right.
เคลียร์ left เคลียร์ right ซ้ายขวาเคลียร์
Move.
ขวาเคลียร์
Movement right.
ข้าศึกตรงข้าม ยิงไม่ค่อยโดนเลยเว้ย ปืนแม่งโคตรดีดเลย ต้องยิงหยอดๆนะครับโอเค
Move up.
รีบไปเร็ว ข้างล่างเฮ้ยข้างล่าง
Forward area clear.
เคลียร์
Move!
reload
Clear right. Clear left. Stack up.
ซ้ายเคลียร์ขวา เคลียร์โอเคครับ
Stand by. On my go.
ไปกันต่อ นะครับน้ำตัวอุ้ย
One ready.
กัปตันโดนยิง
Two ready.
flashbang น้ำโอ้กูโดนด้วยเลย
On my mark.
โดนแฟดตัวเองด้วย
Go.
โอเคไป reload สาดต่อครับ reload โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน ระเบิดน้ำ ใครอยู่ข้างหน้าไว้แก๊สระวังระเบิดด้วย เออ ไม่ตายด้วย ต้องไปตุ๋ยขวาละ สายอาร์มดีกว่าไล่ถ่ายแม่งเลย นี่สายอาร์มดีกว่าขวาเคลียร์ เช็คมุม เช็ค reload ยังมีขวาเคลียร์ซ้ายซ้ายเพื่อนโอเค เฮ้ยนี่ไง เคลียร์ไหมอุ้ย อ้วตาย เอาใหม่ไม่เห็นอ่ะมันเข้าหลังอ่ะ
Go.
โอ้โหเริ่มใหม่ยาวเลยไปครับ reload กระโดดทำไมวะเมื่อกี้เฮ้ยข้างบน ผมตายอ่ะเมื่อกี้ผมไม่เห็นจริงๆขอโทษขอโทษ ไม่ได้ระวังไม่ได้ระวัง ระเบิดไว้ใครอยู่ข้างหน้าไว้แก๊สเหรอแก๊สระเบิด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 ระวังด้วย สายอาร์มดีกว่าไถเลย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยข้างบนเหรอวะ ยิงไม่โดนเลยวะ เป้าแม่งสายมาก ขวาเคลียร์ซ้ายซ้ายตัวนึง เบิดแฟลชน้ำ แสบตาใช่ไหมล่ะมึงนี่โดนให้เรียบร้อยไปครับ เช็คก่อนรอบนี้ต้องเช็คดีๆแล้วแม่งไม่ไว้ใจข้างบนมีคนวิ่ง เคลียร์ ขวา เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมึง นี่ไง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 
Report. All clear?
นี่ไง
Roger that.
ตายยิงเปล่าซ้ำ ซ้ำ
I'm getting a strong reading, sir.
โอ้ยโอเค ยังไง เอาแล้วคนอื่นนะโอเค
You might want to take a look at this.
แก๊สเปิดประตูเลย What
It's in Arabic. Baseplate, this is Bravo 6.
นิวเคลียร์งั้นเหรอ
We've found it. Ready to secure package for transport.
ไม่มีอะไรเลย เนี่ย คืออะไรให้มาหาอะไร อะ
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers, probably MiGs. We better go. So, grab the manifest in the container. Move!
ซบเก็บเอกสารแล้วไปกันที่ โอเค
All right, everyone topside.
เก็บเอกสาร แล้วออกจากที่นี่ครับผม
Double time.
แปลผิดแปลถูกขออภัยด้วยนะ
Wallcroft, Griffin, what's your status?
พูดติดติดขัดๆขออภัยด้วย รีบแคสเกินนะครับ รีบจัดรีบจัด เอ้ย ระเบิด
Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status?
เรือถูกโจมตีเหรอวะเนี่ย แม่งเอ้ยเรือกำลังจะจม แม่งเอ้ยน้ำเข้ามาแล้วเราต้องออกไปจากที่นี่ Bravo 6 ออกมาจากที่นั่นเร็วเข้า ลุกขึ้นมามึงต้องออกจากที่นี่มึงจะไม่ตาย ตามหลังกูมาติดๆนะเว้ยโอเคแปลมั่วๆไม่รู้คืออะไรกูต้องหนีก่อนแล้วเรือกำลังจะจม รอด้วยกัปตัน อุ้ยน้ำทะลักเข้ามา ไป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 วิ่ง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  ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพราะว่าฉากนี้แม่งไอ้นี่มากเลยอ่ะกลัวติดลิขสิทธิ์อ่ะ วิ่งดีครับโอ้โหวิ่งได้แค่นี้เหรอวะกดชิปไม่ได้ด้วยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดน เฮ้ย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 โหเรือแม่งแบบสายไปสายมาเรือกำลังจะจมนะฮะ คอแม่งเอียงคนดู <laughs> คนดูแม่งเอียงคอตามแล้วมั้ยเนี่ย เราต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์เออรู้แล้วกูวิ่งตามอยู่เนี่ยมึงวิ่งไม่รอเลย รีบออกมาแล้ว นี่ไงกูวิ่งอยู่รีบเข้ารีบเข้าอะไรเล่า นี่ไงเฮลิคอปเตอร์วิ่งดิโซฟวิ่งดิกระโดด โอเค เฮ้ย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 ล่วงล่วงล่วงโอ้โหจับไปได้ละ โอ้ยดีนะกัปตันช่วย เอาละไปจากที่นี่กัน
We're out of here. Base plate, this is
โอ้โหเรือแม่งจม
Package secured, returning to base. Out.
โอ้โห ตัดจบแบบละครไทยครับ